เชิญเลยครับ
แกล้งไปแกล้งไป
ปิดปิด
ถูกแล้ว
ลืมไป ลืมไปว่าเพื่อนเราไม่อยู่แล้ว
ใครไม่หนุ่มก็อยู่ ไอ้ท่านที่ลงไปเมื่อกี้ท่านท่านท่านทอนเนี่ยที่เป็นกัปตันทีมอ่ะ ที่เป็นกัปตันทีมอ่ะชื่ออะไร
อ๋อท่านเชาท่านเชา
ท่านเชาใช่ไหมท่านเชาท่านมีชื่อเคาน์เตอร์หลังเนี่ยเอางั้นงั้นเอา
สลับท่านออกมา
สลับท่านออก
ไม่ได้ท่านดอกท่านทอน
ท่านหนองท่านหนองมีแล้ว
ท่านรอบรอบต่อไป
ท่านหนองท่านหนองท่านทอนมี
ล็อกล็อกต่อไปอ่ะ
ท่านหนองท่านทอนมี ท่านหนองท่านทอน ท่านชายท่านชายตรงนี้ตรงนี้ครับท่าน
เจ็บเรียก
สวยเปิดมาสวย ไม่ได้วอร์มที่
เอาเฟ้ยเฟ้ย พี่เขาเอามาให้พี่เขามาให้ ไม่รู้ นั่นไง อันนี้นะ
ได้ได้ไปก่อนเดี๋ยวไปเอาเอา
ตอนนี้มีไหนว่างบ้างอ่ะ
มามามา
มาได้บอกให้
ท่านวัดอยู่กลางหรือหลังก็ได้หลังก็ได้ ท่านวัดรูปหล่อบอกด้วย
วัดท่านวัด ท่านวัดอยู่ตรงนี้
สวย
ได้ได้ ได้ได้ได้ท่านวัดนะ โอเค เอาละ อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้วท่านชาย อ่านี่ยังท่านอะไรโดมโดมท่านโดมนะ
โดมเนี่ย ใช้ตำแหน่งผมเลยเหรอโดมไม่มี
ไม่รู้ไม่ว่าตำแหน่งไหนอะพี่พี่ทำไมพี่ไม่ไปเล่นหน้าเนี่ย
เอาแรง ได้เลิกเลิกวิ่งมันเลิกคุยเล่นแบบเขาเล่นเล่นแบบคนแก่น่ะ
ยังแข็งแรงอยู่ ยังแข็งแรงอยู่
ไม่แล้วไล่คอเซนเตอร์มันเร็วกว่าด้วย
ขี้เกียจฟังเหรอ ขี้เกียจฟังมันใช่ไหม
ในในสนามนี่ผมไม่ได้ยินนกหวีดเลยนะ
เออ เห็นนะ นะ ไปเยอะไปไปไป
เห็นนะใส่ร้อยปุ่มไงวิ่งดีนะ
ไม่ใช่เจ็บแล้วนะ
สนามมันนุ่มๆมาได้ดี
สวย ฮึบ ฮึบ
จริงๆเหมือนไม่แข็งแต่
เอ้ยจ้ะ เฮ้ย ไม่เราไม่ได้ยืดเฉยๆเนาะ
แต่สาครสบายกว่า อยู่สายยาง ยาเยอะ เยอะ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 
โอ้ยเด็กน้อย เกือบ
สอนแบบบุฟเฟ่ต์ด้วย หากินเอง อยากอยากได้ต้อง ไฟฟ้าเอา ไม่มีเวลาไม่ไม่สนใจจำมัน จำไม่จำ
ก่อนเลย
เด็กไม่สนใจ
ไม่แต่รู้แล้วตั้งแต่ที่ตัวตั้งแต่ที่ตัว
ไอ้เฟยเนี่ยมัน เล่นกันจนหมดแรงแต่ดูแล้วอ่ะ
เล่นเล่นจนดึกก็ได้
พี่แต่ว่าให้น้องเล่นหน่อย
ไม่ไม่เขาจัดอยู่เขาจัดอยู่มีคนจัดอยู่
นี่เรานี่แหละคนแก่
แก่เลยยังหนุ่มอยู่เลยเว้ยผมงงเลยใครแก่
เราเนี่ยคนแก่ มันต้องให้น้องอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้น้องประคองสามคนเราเล่นสบายเลย พี่ด้วยพี่ด้วยเหรอ ต้องมีเด็กเดี๋ยวสาม
ท่านวัดท่านวัดท่านวัด กลางกลางซ้ายกับท่านชายนะ
โอเคครับ กลางซ้าย
โอ้เบอร์แปด
เป็นไงครับตอน
ท่านรองสองคนนั้นท่านโด
ครับ
เอาโอเคหน้านะครับโอเคตามนั้นนะครับ
ผม
เอาเตอร์ต่อไป ท่านผมเอาไหม
ท่านจวบไม่เอา
ผมยังไม่ได้
จบลงไปแล้ว
น่าจะไม่ได้
ในในท่านจวบ
ถ้าจะลงท่านมาบอกผมได้เลย
อันนี้
ตกใจหมดเลยนึกว่าเดินมาผม
ท่านทีมไหนครับเนี่ย ทีมไหนครับเนี่ย
ไคฟงหรือว่าสาธารณสุข
ได้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจดชื่อลงไปเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาพี่
อย่างนั้นเลยนะพี่ชาย
ไม่เพราะไม่เพราะในนี้ดูแล้ว
เอาได้เลย สี่ลูกนะ
อืม
อ่าท่านแสงแบ็คแบ็คขวากับผม ได้ได้ จะเป็นเสียหน้าไม่เอาดีกว่านะ อ้อมไปอ้อมมาอย่างนั้น อ่าท่านแสงอ่าแบ็คซ้ายนะ ตัดเอาอย่าไปถามดิ ใช่ไหมเดี๋ยวคุณต้องผมต้องตามไปนั้นเวลานั้นผมจัดยาก ถูกไหมผมต้องจัดยังไงระวังรถเพราะไม่งั้นผมถ้าผมไม่ขาดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เข้าใจป่ะ
ใช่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 ถูกต้อง
เออไม่งั้นมันจะใครไม่ได้ลง แล้วผมก็คอยดูอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ลงเห็นไหมไม่งั้นมันต้องมีคนเสียสละไง
อืม มาจากตำแหน่งล้ำหน้า
ที่ผมจัดไว้ทุกท่าน รับทราบนะ
เอาเมื่อกี้ฝั่งเรายิงได้ไหมเมื่อกี้เนี่ยยิงได้กี่ลูก ยังไม่ได้ยิงเหรอ โอ้ยจ้ะอืม เอ้า
เดี๋ยว แต่มันใหญ่นะ เอาไปยืดสักหน่อยก็หายแล้ว เอาไปยืดสักหน่อย
ไม่หาย
ไม่วอร์มนี่หว่า
ก็จะวอร์มตอนไหนล่ะไม่ได้วอร์มจริงๆอ่ะ
ก็ไปนั่งคุยกันนี่ยังไม่ได้ลงใช่ไหมพอใส่รองเท้าเสร็จนั่งคุยกัน
เพิ่งเพิ่งออกจากนี้เสร็จก็มาเนี่ย
เหรอ
ก็ไปก็ไปทำอย่างนี้มันไม่พอไง
ไม่วิ่ง
เออ
ตอนแรกเขาไม่ให้ยืดการยืดเหยียดตอนแรกเนี่ยมันไม่เหมาะมันเอาไว้ตอนหลังตอนแรกมันต้องแบบวอร์มแบบยืดหยุ่นเคลื่อนที่ไป
มันมันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
เออ
เพราะว่าออกจากตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปเลยไง เห็นไหมลูกแรกที่โยนมามันตึ๊กตรงนี้
เออ
ครั้งที่สองมันเอ้าตรงนี้เลยเรียบร้อยเลย
ไม่ฉีกหรอก แต่ยึด ไม่ฉีก ฉีกตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วถ้าฉีก
ใช่
เดี๋ยวสองสามวันก็หาย
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมียาอยู่ อย่างดี
แต่ตอนแรกต้องประคบเย็นก่อน
ไม่เป็นไรมีอีกหลายแมตช์เยอะแยะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
น่าจะไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันจะมันจะ มันจะเกิน
ไม่แต่คิดแล้ว คือไม่แต่ตอนแรกอะคิดว่าจะให้ออกมาก่อน เพราะว่าถ้ามันตึงแล้วฝืน
ถ้าฝืน
ถ้าฝืนนะมันจะไปใหญ่
มันคนละจุดนะกับกับที่วิ่งไปจึ๊กตอนแรกที่พี่ชายส่งไปอะคนละจุดกัน คนตอนแรกมันมันตึ๊กตรงเนี้ย
อ่า
เนี่ย
อ่า
พอครั้งที่สองมา ตรงนี้เลยเรียบร้อยเลย
อืม
เล่นกับเพื่อนนึกว่าได้ความมันไอ้เหี้ย
กู
ได้เลยมา ได้ความพินาศ
มาเตะบอลแทนที่จะได้เหงื่อเสียงเสียงแหบหมด
ได้ได้ ได้ความสามัคคีไหม
เวลาที่แบบสีสัน
นี่คือความสามัคคีของรุ่นผม
ไม่ใช่ตะโกนเรียกบอลแล้วตะโกนด่ากัน
ไม่คนไอ้สี่แปดรุ่นนี้มันก็มีอยู่สี่สิบคนแล้วผู้ชายมีไม่กี่คนเพิ่ง
ยี่สิบปีที่แล้วด่ากันเองด่ากัน
ก็ลาออกอีกทีสองคน
เออ
ไอ้เทศ
อ๋อ
ไอ้โจ
เออ
เอา
ผมไม่เลิกเล่นแล้วผมไม่เล่นกับพี่แล้ว
ที่เหลือคืออะไรพวกหน้าด้าน ว่าก็ไม่เป็นไร ทนได้
ไอ้เชษน้อยใจตายไปเลยไอ้ไม่ใช่
โจโจ ด่าเป็นหมู
โอ้มีไลฟ์สดด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิไอ้วุฒิ
มีไลฟ์
ไม่ไม่ไม่ถ่ายไปเฉยครับ ไม่ได้ไลฟ์สด
พอเล่นกันได้อยู่นะ
ได้ครับ
ไม่ออกแล้วให้ไก่เล่นน้อยใจเรื่องไอ้นั่น แกจะทำเล่นหน้าวันนี้ให้ไป
ปีกขวาปีกขวา
แกไม่ยอม น้อยใจนี่แหละ
ให้ไปเล่นแบ็คขวา
ไอ้ไอ้โจเตะผมเอ็นฉีกเลยตอนอยู่กองปราบอ่ะจริงดิ เหยียบมาหลังนี่ผมเอ็นฉีก เล่นไม่เป็นเดือนเลย
ถ้ามันเล่นบอลดีกว่านี้มันอาจจะเป็นตอนตอนต้นนะ
เกี่ยวเหรอ
เอ้ามันไปอัดเขาจะไปสร้าง
อ๋อมีแต่ศัตรู
มีแต่ศัตรู
มันมามามันไม่เบรกเลย
มีเบรก
โอ้โห สวย
เฮ้ยเราต้องพูดความจริงอะ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เอาออกเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วทำไมไม่ด่าพวกอาจารย์อ่ะ ยี่สิบปีพี่ห้าปีไม่มันไม่ใช่เพื่อนรุ่นเดียวกันไงเพื่อนอาจารย์
มัน
ระวังล้ำระวังล้
มี
คนที่ไม่ลงกองโทรหาไปสุดท้าย
ในไลน์กลุ่มดูเสียงที่ไอ้วัดมันด่า
ำโดนไม่ได้โดนไม่ได้
ลงยูทูบเนี่ย
แกคราวนี้ได้แล้วคราวนี้ยังไม่ได้วอร์ม
โอ้โห
จ่ายที่ตัวนะ
ตัว ถูกต้อง
จ่ายพี่ชายกับตัวยังเล่นไม่ได้เลย
โอ้โห
โอ้โห
แม่งจ่ายมาชนขา แล้วบอกให้ผมไม่ครอบบอลให้บอลแบงค์หน้า
แกล้งกูกูไม่ลงด้วย
ใช่สับหาไม่ทันเลย
ไอ้โดมสนามพี่แก้มัน
ทำให้เราเป็นคนดูไม่ดีอ่ะ ไอ้เหี้ยโยนไปนู่น กูลงกูไม่ลงเลย
เจี๊ยบระวังล้ำเจี๊ยบ
ไม่พี่พี่เฟยมาอยู่ข้างโดมก็ได้นะ
มันล้ำด้วยเหรอวะเนี่ย
ฝั่งฝั่งโดมมาได้
เดี๋ยวมันก็ตามมาหาเราเฮ้ยเล่นกับบอลหน่อยมึงเฮ้ยมึงหาบอลให้มันเล่นข้างสนามลูกนี่ จะรีบจ่ายไปไหนเล่นกับบอลก่อน
เอ้ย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 
ถอดเกงมาถอดเกงกูมา
เขาเล่นกับบอลเราแล้วเขาเล่นในเกมไปแล้ว
เพิ่งสิบสองนาทีเองเล่นตั้งนานเลยเพิ่งสิบสองนาทีอ่ะ
เนี่ยนะ
ไอ้ที่สาธารณสุขก็มีไอ้ที่วัดเสียงไหมวะ มันเกินเกินเกินเป็นปัญหากับหลอด แก้วหู
ยาย เมื่อกี้กำลังขึ้นลิฟต์ศาลายาเข้าไปสี่ห้าคน หูแตกขึ้นห้าชั้น
ล้ำหน้า
ชั้นห้าดิ ตอนนี้กำลังขึ้นลิฟต์อ่ะ
เฮ้ยแต่ไคฟงนี่เช็คล้ำหน้าดีนะ
เออ สวยทันไหมโอ้ลึกไป ดอกดอกแรกซึ่งตรงเนี้ย
อ๋อไม่วอร์มไง
ดอกแรกดอกที่สองนี่เรียบร้อย
เขาน่าจะเอาโปสเตอร์ใครครับผมจะได้ทำถูก อันนี้ทำรูปพี่เขาไม่สวยเลยถุงเท้าครึ่งไม่สวยเลยนะ
นี่นี่นี่แต่งตัวพร้อม นี่นี่แต่งตัว
วันนี้ได้ภาพเยอะอยู่วันนี้ได้ภาพเยอะอยู่
ก็แบบที่ผมทำไปให้กับสารนะครับ
อ๋อ
ผมมันเป็นคนทำ
ใช่ใช่ใช่ส่งรูปให้ ผมมาส่งรูป
ที่คู่กับท่านโจ๊กเนี่ยแหละครับ
ไหนไหนอ่ะ อ๋อ
ผมมาส่งให้ส่งรูปให้
ได้ครับ
เพิ่งสืบเสร็จ ฮะ ขึ้นทางด่วนมา สืบเสร็จตอนสี่โมงสิบเอง นี่ไงเฟย เฟย
เจี๊ยบระวังล้ำเจี๊ยบ โดไม่สู้เหรอโด
สู้เลย
ไม่ไปสู้ก็เอาไปหน่อย
ทำไม
เอา ไปเถียงกัน
ปล่อยเลย เดี๋ยวไม่ชนะ
เถียงยังไงก็ไม่ชนะใช่ไหมกับพวกนี้ใช่ไหม โอ้โห
โอ้สวยแล้วลูกเนี้ย
อ่า
คือ ผมก็เพิ่งสัมผัสในความแก่มันเป็นยังไง <laughs> เอาจริงเหรอ โอ้ เกินสี่สิบห้ามานี่มันมันคนละเรื่องเลยพี่ มันเหมือนเทปยาน เลยอ่ะ ใจเจยมันก็ได้อยู่นะ โอ้ คือคือใจเรายังไม่ไม่เข้ากับร่างกายหมายถึงว่าเฮ้ยร่างกายเราช้าแค่นี้นะ
โอเคสวยสวยอ่ะได้แล้ว
เออมัน
ได้แล้ว
มันไม่ได้เหมือนเดิมมันไม่ได้
ลองเช็คดู
ลองเช็คดู
โอ้ถ้าทำหัวใจนี่ไม่ได้แล้วพี่ถ้ารู้สึกมันหนักนี่นะ อ๋อมันเออใช่ คือมัน
ได้ไหมได้ไหม
ถูก เออพอเดี๋ยวสักพักมันจะดีขึ้นใช่ไหม
เนาะ
ไม่ลงสักทีเพราะเพราะเดี๋ยวบอลมาอีกเดี๋ยวแม่งก็ขึ้นอีกรู้ไหม ถูก จังหวะนั้นมันจะลืมเลย
สวยครับมา เจียวระวัง วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ใช้ได้อยู่นะ
สวย
เร็วนะแต่แต่เจี๊ยบมันเร็วมากเลยนะ
หลังเมหลังเม สวยโอ้โห
โอ้เยี่ยมมากลูกนี้เอ้า
เฮ้ย
เยี่ยม
เช่าอ่ะ
เออ เอ๊ะทำไมคู่นี้เขาเล่นซอฟต์ดีจังมันไม่เหมือนคู่เราเลยว่ะ
ใช่